นี่พี่ไว้ไว้เบิ้ง บดิป้าป้าไปดิไปดิ
ใจรอ
เฮ้ยขึ้นแถวขึ้นแถว
ไม่แน่แบบไปเว้ย สวัสดีครับทุกท่านผมจะแป๊บโพอยากจะโดนอยากดูชนแกงอยากดูชนแกง
ให้มันเห็นหน้า
ว่าเห็นขยับขึ้นขยับลงอยู่นี่
เห็นหน้าเนี่ย
เอาหู ไป ไอ้เหี้ยจงเดินผ่านเมื่อกี้ นะโอเค ว้าย ผมจะแป๊บโพเองครับ
ก็ได้แหละพี่ไว้ไปเล่นน้ำน้ำฝักปลาเนาะ